สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้พามาดูมีดจงอางนะครับชุดใหม่นะครับเพิ่งทำเสร็จล่าสุดเลยนะครับขายดีมากๆครับเป็นมีดใช้งานอเนกประสงค์ครับใครเห็นใครก็ชอบนะครับแล้วก็เวลานำไปใช้งานจริงแล้วมันตอบโจทย์จริงๆนะครับไม่งั้นเราไม่กล้าพูดว่ามันขายดีนะครับและอย่างหนึ่งราคาก็ไม่ได้แพงมากจนเกินไปนะครับผมว่าถูกด้วยซ้ำนะครับมีดทำยาก นะครับปลายโค้งๆงองๆงอนๆเนี่ยทำยากนะครับ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบเป็นงานตีร้อน ชุบคมแข็งด้วยน้ำครับ ชุดนี้ทำมาห้าสิบเล่ม ขายดีจริงๆครับ ไม่ถึงสิบวันนี้ก็เกลี้ยงแล้วนะครับห้าสิบเล่ม เนี่ยดูนะครับ เราตั้งกล้องไว้ไกลมากเลยนะครับแต่ว่ามีดมันยาวนะครับเพราะว่ามีดมันยาว เดี๋ยวเปิดหน้าต่างแป๊บนึง อ่านะครับน่าจะสว่างขึ้นมาแล้วนะครับครับ มาดูความยาวโดยประมาณนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยซื้อนะครับ ความยาวของใบมีดโดยประมาณอยู่ที่สิบสามนิ้วนะครับ สิบสามนิ้ว คอกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วสันจะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า มิลนะครับมีดยาวเนี่ยเราจะไม่ทำนะครับสันหนานะครับ เหมือนกับพร้าแลวนะครับ เดี๋ยวให้ดูพร้าแลว พร้าแลวนี่ก็เป็นอีกตัวที่ขายดีมากครับ นี่พร้าแลวเต็มกล่องเลยนะครับเนี่ย นี่พร้าแลว พร้าแลวก็เป็นมีดยาวนะครับเราจะไม่ทำสันหนามากไม่งั้นมัน เวลาเราตวัดนะมันเมื่อยแขนนะครับเนี่ย ความยาวก็พอๆกันเลยพร้าแลวอยู่จะอยู่ที่สิบสี่นิ้วนะครับ จงอางนี่จะอยู่ที่ สิบสองนิ้วครึ่งไม่เกินสิบสามนิ้วโดยประมาณนะครับมีบวกลบนิดหน่อยนะครับ นี่ครับเยอะเลยนะครับ เล่มนี้ความยาวอยู่ที่ สิบสอง จุด เอ้ย สิบสามจุดสอง นิ้วนะครับ คอมีดกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วนะ ด้ามลืมวัดด้ามด้ามยาวมากเลยนะ ด้ามยาวมากเลยอยู่ที่สิบสองนิ้วด้ามนี่เวลาเราจับไปปลายนะครับ แล้วเราใช้งานในที่สูง จะเกาะเถาวัลย์เกาะเกี่ยวเถาวัลย์แต่งกิ่ง ไม้ที่อยู่ในที่สูงเนี่ยเราตวัดนิดเดียวมันก็ขาดแล้วนะครับ น้ำหนักดีนะฮะ ด้ามเป็นด้ามไม้เนื้อแข็งแต่นะครับมันมีข้อแม้ของมันอยู่นะครับเห็นด้ามยาวอย่างนี้นะครับบางคนจับ แล้วซัดเข้าไปเต็มแรงนะครับ ด้วยความที่ด้ามมันยาวซัดเข้าไปเต็มแรงส่วนมากตรงนี้มีเปอร์เซ็นต์แตกสูงนะครับส่วนตรงนี้ นะเพราะว่า มีดมันยาวเสร็จปุ๊บพอเราฟันปุ๊บแรงกระแทกมันจะซัดเข้ามาตรงโคนมีดนะครับทำให้ด้ามส่วนตรงกลางไปจนถึงโคนตรงนี้มันจะหักนะครับ หักแตกเยอะเพราะฉะนั้นน่ะพอเรารู้ว่ามีดเราคมเนี่ย ค่อยๆฟันไปครับยังไงมันก็เข้าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลดปัญหาเรื่องด้ามแตกได้เยอะเลยนะครับ นะครับสนใจนะครับทักทายมาได้นะครับเล่มละสี่ร้อยห้าสิบบาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับนี่ราคานี้มีเก็บเงินปลายทางนะครับ เวลาแพ็คของเนี่ยแพ็คยากนะครับ แพ็คยากเพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันงอ ทำให้กล่องเป็นกล่องใหญ่ ค่าส่งก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทแล้วนะครับค่าส่งครับค่าส่งแพงมาก สนใจมีดอเนกประสงค์ก็ทักทายมาได้นะครับมีดจงอางนะครับสวัสดีครับ